ค่ะคันนี้กับ isuzu D-Max ค่ะ D-Max Spec Cab นะคะ รถปี 22.23 เครื่อง1,900เกียร์ manual ตัวรถสีเทาค่ะ เลขไมล์ใช้งานมา 1 คันนี้ 41,000 กว่ากิโลคุณลูกค้า ค่าใช้จ่ายมีตามบริการพิจารณาก่อนได้เลยราคาเปิดอยู่ที่ 350,000 บาท
หนึ่งท่านหน้าลานประมูลค่ะ
เปิดมาแล้วหน้าลานประมูลมากกว่านี้เรียนเชิญได้ค่ะ 350,000 บาทลูกค้าหน้าลานประมูล 2,000 ราคาเปลี่ยนที่ออนไลน์
อะไร
4,000 ราคาสู้ค่ะมากกว่านี้เรียนเชิญได้ค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
6,000 8,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ 3,800 หน้าลานประมูล 60 ออนไลน์ค่ะ 360,000 บาทลูกค้าออนไลน์มากกว่านี้เรียนเชิญได้ 2,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ 362 64 ออนไลน์ 66 ราคายังไปต่อได้มากกว่านี้เรียนเชิญได้ค่ะ 366 68 70 72 หน้าลานประมูลค่ะจาก
เปลี่ยนค่ะ
3.2 3.4 ออนไลน์ค่ะ 3.4 76 ราคาเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
8,080 หน้าลานประมูลค่ะ380ลูกค้าหน้าลานประมูล 2,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
4,000 6,000 ราคาสู้ค่ะ386หน้าลานประมูลมากกว่านี้แข่งขันราคาได้เลย 88 ออนไลน์สู้มา 90 92 94 หน้าลานค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
394 หน้าลานประมูล 6,000 ราคาเปลี่ยน
อะไร
8,000 ราคาสู้ 400,000 ออนไลน์ค่ะ 400,000 บาทลูกค้าออนไลน์ 2,000 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 4,000 ราคาสู้มากกว่านี้เรียนเชิญได้เลยค่ะ 404,000 6,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ 406,000 บาท 8,000 ราคาสู้ค่ะ 410 เลยไหมคะมาแล้วขอบคุณค่ะ 412,000 ราคาเปลี่ยน 4,000 ราคาสู้มากกว่านี้เรียนเชิญได้ เล็กไม่ใช้งานมาหลักหมื่นค่ะ 41,000 กว่ากิโล ราคานี้ยังไปต่อได้ คันนี้คุณลูกค้าขาปีใหม่ไม่น้อยนะ เรียนแจ้งได้เลยมาเลยค่ะ 422 ราคาตอนนี้มากกว่านี้เรียนเชิญได้ค่ะ 422,000 4,000 นะคะสู้มากกว่านี้เรียนเชิญได้เลยนะคะ ดันราคาได้เลยนะ ไม่ต้องรอนับ 3 นะคะ จะพลาดโอกาสเอานะ 426 ราคาตอนนี้มากกว่านี้เรียนเชิญได้ค่ะ 426,000 8,000 ราคาสู้มากกว่านี้อีกสมัยเรียนเชิญค่ะ 428 ราคาตอนนี้มากกว่านี้เรียนเชิญได้ค่ะ 428,000 428,000 30 ราคาเปลี่ยนค่ะ 430,000 บาทราคาตอนนี้มากกว่านี้เรียนเชิญ 2,000 ราคาสู้ค่ะ
อะไร
432 ราคาตอนนี้มากกว่านี้เรียนเชิญได้เลย 432,000 432,000 นับ 1 432,000 นับ 2 หากได้มากกว่านี้อีกสักไม้
นับหนึ่ง นับสอง
4,000 มาแล้วขอบคุณค่ะ 434 เป็นราคาตอนนี้หากได้มากกว่านี้กดมาได้เลย 6,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ 436 ออนไลน์ค่ะ 436,000 436,000 นับ 1 436,000 นับ 2 หน้าลานมีความประสงค์ที่จะยกมือสูงๆได้เลยนะคะ
นับหนึ่ง นับสอง
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ออนไลน์ค่ะ 436,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ 8,000นะคะสู้เสื้อเทาค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
438 ค่ะหน้าลานออนไลน์สู้ต่อกดใหม่ได้เลยนะ ตอนนี้ราคาที่หน้าลานค่ะ
อะไร
440 ออนไลน์สู้มาค่ะ สู้ต่อยกใหม่ได้เลย 440,000 บาท 440,000 บาท นับ1
นับหนึ่ง
440,000 บาท นับ 2 2,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
442 ที่หน้าลานประมูลมากกว่านี้กดใหม่ได้เลยนะออนไลน์ค่ะ 442,000 4,000 ออนไลน์ค่ะ 444 ที่ออนไลน์มากกว่านี้เรียนเชิญได้ค่ะ 444,000 444,000 นับ 1 6,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
446 หน้าลานประมูล 446,000 446,000 นับ 1 446,000 นับ 2 หากได้มากกว่านี้อีกสมัย2ไม้เรียนเชิญได้เลยนะคะ
นับหนึ่ง นับสอง
8,000 ราคาสู้ค่ะ
อะไร
50 เลยไหมคะ อีกสมัยเรียนเชิญได้นะ 48 ที่ออนไลน์ค่ะ 448,000 50 มาก่อนแล้วที่ออนไลน์มากกว่านี้เรียนเชิญได้ค่ะ 450,000 บาทลูกค้าออนไลน์ 450,000 บาท 450,000 บาทนับ 1 450,000 บาทนับ
นับหนึ่ง นับสอง
2 หากได้มากกว่านี้เรียนเชิญได้เลยนะคะ 450,000 บาทที่ลูกค้าออนไลน์ค่ะ ไปหมายเลข 30752 ผ่านราคาเปลี่ยน 452 ราคาตอนนี้มากกว่านี้เรียนเชิญได้ค่ะ 452,000 452,000 นับ 1 452,000 นับ 2 หากได้มากกว่านี้กดไว้ไม่เสียโอกาสนะอีกสมัยเรียนเชิญได้เลยค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
452,000 บาทที่ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข 30555 ประคันนี้นะคุณลูกค้าค่ะ 452,000 บาทราคาตอนนี้ที่ออนไลน์ 452,000 บาทออนไลน์ค่ะ นับ 3 ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 452,000 บาท ลูกค้าออนไลน์หมายเลข 30555 30555 ประมูลได้ไปในราคา 452,000 บาท ยินดีกับลูกค้าออนไลน์ค่ะ